ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ เรามาพบกันอีกนะครับ วันนี้นะครับ เรามาพูดถึงมีดนะครับ อันนี้มีดหลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับอันนี้เป็นมีด เป็นมีดหมอขนาดห้านิ้วครับ อ่าเพิ่งได้มา ใหม่ๆเลยครับ อันนี้มีดวัดนะครับต้องไปเข้าคิวจับ นะครับจับฉลากนะครับ ถึงจะได้บูชามานะครับตอนนี้ซึ่งตอนนี้ ที่วัดนะครับที่หน้าตู้ ศูนย์จองวัตถุมงคล ที่เลยวัดมาหน่อยนะครับ ตอนนี้คนเพียบเลยนะครับกว่าจะได้มานะครับ ต้องจับฉลากเท่านั้นนะครับ อันนี้เรามาดูนะครับมีดห้านิ้ว อ่าอันนี้ปลดล็อกนะครับแล้วก็ดึง นะครับนี่อันนี้มีดวัดนะครับจะต่อโค้ด ต่อโค้ดพัดนะครับนี่ ตรง ปลายยันนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ต่อโค้ด สวยงามมากนะครับ อันนี้มีดขนาดห้านิ้ว นะครับ นี่ซึ่งตอนนี้ก็ เป็นที่ต้องการของเราลูกศิษย์นะครับ ตอนนี้แถวรู้สึกว่าจะยาวมากนะครับ อันนี้เพิ่งจับฉลากได้มานะครับแล้วก็บูชามานะครับถ้าเกิด ไม่เพียงพอต่อคนก็ต้องจับฉลากนะครับ